โอ้ตัวนี้แหละได้เยอะแพนด้าเต็มเลย รางวัลใหญ่อีกแล้วค่ะ ห้าร้อยสิบสองบาท สวัสดีค่ะพบกับช่างเก้าเก้า บี เค เค นะคะตอนนี้เราอยู่ที่เกม Pandapanda นะของค่าย Habenero บนเว็บไซต์ LSM99 นะคะวันนี้มาลองเล่นกันอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะก่อนอันนี้เราเล่นไปแล้วอ่ะติดใจค่ะมาลองเล่นดูอีกรอบ วันนี้ฝากเข้ามาห้าร้อยบาทเนี่ยห้าร้อยสี่บาทโอเค ปรับเป็น bet สิบห้าบาทเนี่ยสำหรับใครอยากไป user ใหม่ add ไลน์ได้เลยนะคะไลน์ แอท เก้าเก้า บี เค เค เนาะลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะสมัครสมาชิกวันนี้รับฟรีโบนัส ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสนใจก็ add ไลน์ได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะตัวหมีแพนด้าคือตัว Y นะตัวลูกบอลอย่างเงี้ยคือตัว scatter นะคะโอ้ลงมาสองตัวอีกแล้ว เปิด auto ไปสักหน่อย หกสิบบาทตัวลูกน้ำตัวน้ำเต้าแล้วก็ตัว Y เนี่ย สามตัวค่ะเรียบร้อย trigger feature แล้วค่ะตัว scatter ลงมาแล้วสามตัว ได้สิบ free spin นะคะ ไปจ้ะ วันนี้เราจะทำกำไรกันไปได้เท่าไหร่ ตัว Y อยู่ไหน แพนด้าเธอกลิ้งไปกลิ้งมา อ้วนตุปุน่ารักดีค่ะ มาสองตัวเลยเหรอ นี่หนึ่งร้อยสองบาทห้าสิบนะคะไปกันจ้าไปกันจ้า ยังเหลืออีกสี่ free spin นี่ ต่อไปรอบสุดท้าย โอเค เข้า free spin ได้มาทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะเข้าฟรีเป็นเข้า trigger feature เร็วมากนะสองไม่ถึงสองนาทีเข้าเข้า trigger feature แล้วอะ เนี่ยตัวโบนัสลงมาไวมาก เข้าอีกแล้วค่ะเข้า trigger feature อีกแล้วโอ้โหสุดยอด รอบที่สองแล้วค่ะ ไปจ้ะ เหลืออีกเก้า free spin เนี่ย ว้าวตัววายเต็มเลย นี่รางวัลใหญ่ค่ะ สามสองร้อยสามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ไปจ้ะ เหลืออีกแปด free spin นะ อู้บวกอีกหนึ่ง free game คืออะไร ไปกันเลยไปกันเลย เหลืออีกหก free game นะคะ เหลืออีกสี่ครั้ง โอ้ตัวนี้แหละได้เยอะแพนด้าเต็มเลย รางวัลใหญ่อีกแล้วค่ะ ห้าร้อยสิบสองบาท โอ้ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วไปจ้าเหลืออีก สอง free spin บวกเข้าไปอีก แพนด้ากำลังกินไผ่อยู่ ว้าว รางวัลใหญ่อีกแล้ว สองร้อยสี่สิบบาท ครบแล้ว รอบนี้เข้า free spin บวกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะคะ เราเข้า free spin มา สองครั้งเลย โอเค วันนี้พอเท่านี้นะคะ กับเกม Pandapanda มาเล่นอีกรอบหนึ่งให้ดูเคยเล่นไปแล้วนะคะ ที่คลิปคลิปก่อนนะ กดย้อนเข้าไปดูได้แต่คลิปนี้เราลองให้ดูกับทุนห้าร้อยนะคะแป๊บเดียวเล่นนี้ไม่ถึงห้านาทีเลย ได้กำไรมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแล้วนะคะ พกมาห้าร้อยเนาะบวกขึ้นมา หนึ่งพันหกร้อย นะคะกำไรก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลยกำไรเยอะมากๆนะคะกำไรก็สองเท่าตัวเลยเนาะใครอยากเล่นเกม Pandapanda แบบนี้นะคะของค่าย Habenero ก็สามารถ capture หน้าจอเนาะถ้าไปบอกพนักงานได้ว่าอยากเล่นเกมนี้ฝากกดติดตามช่อง เก้าเก้า บี เค เค ด้วยนะคะฝากกดไลค์ด้วยนะคะฝากกด subscribe ช่องด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ